สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้น้ำมีมีดหลวงปู่ศุขนะคะ แล้วก็หลวงพ่อเดิมนะคะ ควานช้างมาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ วันนี้เรามารับชมมีดหลวงปู่ศุขนะคะ เป็น มีดยุคต้นๆของหลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านครูบาอาจารย์เดียวกันนะคะ ทุกท่านนะคะ เป็นมีดครูบาอาจารย์ เป็นมีด ที่มีพุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ ทุกท่านศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยหลวงปู่ศุขนะคะ นะคะ ท่านจะรัดด้วยหวายนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะรัดด้วยหวายเนาะ สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ เก่าแก่ยุคต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เดิมๆทุกอย่างเลยค่ะ ด้ามก็จะเป็นเขากวางนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ เป็นเขากวาง ที่สวยงามมากๆนะคะ ด้ามรวมฝัก 20 นิ้วนะคะ ทุกท่านนะคะ ด้ามรวมฝัก 20 นิ้วนะคะ นี่ค่ะเป็นมีดครูบาอาจารย์ เป็นมีดที่ ปราบพวกผีปีศาจผีเปรตผีตะเวสีผี พายนะคะ ทุกท่านนะคะปราบสัตว์ที่มีพิษต่างๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะแห้งแกร่งเลยนะคะ เป็นมีดของหลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านเฉพาะใบนะคะ ด้ามรวมฝัก 20 นิ้ว เฉพาะใบนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เฉพาะใบของเขา 10 นิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านนะคะ 10 นิ้วครึ่งเนาะนะคะ เป็นมีดที่ ยุคต้นๆเลยนะคะ ด้ามเขากวางนะคะ ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ แน่นแน่นมากๆเลยนะคะ สันก็จะหนามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นสันหนามากๆเลยค่ะ ลงพระคาถาอาคมนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นมีดที่ศักดิ์สิทธิ์ เข้มขลังมากๆนะคะ พุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะ เป็นมีด สัตว์ที่มีพิษสัตว์ใหญ่ไม่ว่าสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เขาจะเกรงกลัว พุทธคุณของหลวงพ่อหลวงปู่ศุขนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ตรงข้างนี้ก็จะมีมวลสารนะคะ ทุกท่านที่บรรจุเข้าไปตรงนี้นะคะนี่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกศาหลวงพ่อหรือว่าเป็นสิ่งที่มงคลนะคะศักดิ์สิทธิ์จะบรรจุเข้าไปตรงในนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เป็นด้ามเขากวางสวยงามมากๆนะคะ น้ำมีอยู่เล่มเดียวนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ จะสวยงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะด้ามเขากวางเดิมๆนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ สภาพยังเดิมๆอยู่เลยนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะ มีความแบบ สวยงามแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะ เรามารับชมมีดควานช้างของหลวงพ่อเดิมนะคะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ด้ามงาฝักไม้นะคะ เป็นมีดที่ควานช้างคู่นี้สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้ามงาก็ฉ่ำสวยค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ใหญ่มากๆเลยน้ำกำยังขนาดนี้เลยค่ะ มีความใหญ่นะคะ ทุกท่านในกำเต็มมือเลยนะคะ เป็นมีดสองกษัตริย์นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีแหมที่สวยงามมากๆเลยแหมเงินนะคะ ทุกท่านตรงนี้เป็นแป๊ะตังนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ นี่ไม้ก็จะเป็นไม้มงคลไม้เนื้อแข็งมีพุทธคุณในตัวนะคะ นี่ค่ะถ้าใคร บูชาไปนะคะทุกท่านนะคะหรือว่าเราจะบูชาไปเอาไว้ที่บริษัทเราออฟฟิศเราหรือว่ามีธุรกิจส่วนตัวการค้าการขายนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ปราบลมพัดลมเพนะคะป้องกันลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เราทำธุรกิจการค้าการขายเนาะอาจจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะคะทุกท่านนะคะ อธิษฐานจิตแล้วให้หลวงพ่อฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อนะคะท่านจะได้ปกปักรักษาเนาะนะคะ สิ่งที่ไม่ดีป้องกันภัยต่างๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ยันตรีสิงเหนะคะทุกท่านตรงนี้ปิดด้วย เงินนะคะทุกท่านเลยค่ะตรงนี้ปิดด้วยเงินจะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ลงพระคาถาอาคมนะคะทุกท่านเลยค่ะมีดเล่มนี้สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ถ้าใครมีไว้ในครอบครองนะคะทุกท่านนะคะณเมตตา มหานิยมนะคะมีบุญบารมีนะคะมีคนเกรงขานนะคะทุกท่านเลยค่ะ มีดลายนี้หายากยากมากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ยันตีสิงเหนะคะนะคะมีรอยพระคาถาอาคมนะคะนะโมพุทธายะนะคะทุกท่านค่ะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะพูดคุยกันหรือว่าโทรตรงก็ได้ค่ะ มาพูดคุยกันนะคะหรือว่า ราคาก็พูดคุยกันได้นะคะทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มที่3เนาะ ค่ะน้ำไม่พอวาง นะคะเพราะว่าเขาใหญ่มากเลยนะคะทุกท่านด้ามรวมฝัก20นิ้วนะคะเฉพาะใบ12นิ้วนะคะทุกท่าน2เล่มนี้นะคะ เท่ากันเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะเป็นมีด2กษัตริย์นะคะทุกท่านตรงนี้เป็นนาคเงินนะคะตรงแหมนี่เป็นเงินนะคะทุกท่านตรงนี้เป็นแป๊ะตังนะคะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยงามดูแหมเขานะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะด้ามเขาก็จะใหญ่นะคะ งาช้างเก่างาช้างแก่นะคะทุกท่านเหลืองฉ่ำเป็นลำเทียนเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ สวยงามศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ สิงเหยันตรีนะคะทุกท่านเลยค่ะ ลายนี้เนี่ยค่ะอันนี้เป็นมีด มาด้วยกันแต่ว่า เป็น มีดพี่มีดน้องนะคะทุกท่านเล่มนั้น ใบมีดตรงนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะคะทุกท่านแต่อันนี้ใหญ่กว่านิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มาแบบเป็นพี่เป็นน้องกันเลยนะคะแบบเป็นคู่แฝดนะคะทุกท่านเลยค่ะ ปิดด้วยเงินนะคะทุกท่านเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะหนามากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้เป็นแบบว่า บารมีสูงส่งนะคะ ทุกท่านนะคะเขาใหญ่นะคะ ทุกท่านนะคะใบมีดจะใหญ่หนามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ถ้าใครมีธุรกิจการค้าการขายนะคะ ซื้อไอบูชาไปไว้ในออฟฟิศนะคะ ทุกท่าน ในออฟฟิศหรือว่าที่ร้านค้าร้านขายมีธุรกิจของตัวเองนะคะ ทุกท่านเอาท่านไปปกปักรักษานะคะ ป้องกันภัยต่างๆเนาะป้องกันคุณไสยคนทำของใส่นะคะ ทุกท่านทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะ ทุกวันนี้ยังมีอยู่นะคะ ทุกท่านนะคะป้องกันภัยต่างๆได้เลยนะคะ เราทำการค้าการขายหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทุกท่านต้องมีไว้นะคะ เพื่อให้คนเกรงขามนะคะ ทุกท่านนะคะณเมตตานะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่านสวัสดีค่ะ